เตะได้ฮะ เข้ามาจีบหน้างานได้นะครับก็นักกีฬาก็กำลังเริ่มเข้ามานะครับ เวทที่นั่งอยู่นี่ก็ไม่ได้แข็งมากครับเวทปานกลางครับเวทสิบห้านาทีก็มีฮะ นี่ฮะทางนี้ก็ นี่ครับไม่ใส่รองเท้านี่ก็จะเป็นปากเซครับ นี่ครับปากเซครับ ไม่ธรรมดานะครับเหยียบเหมือนฝั่งเพื่อนบ้านเราฝั่งเมียนมาฮะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าดำครับทีมทีมเจ้าดำจากสปป.ลาวเหมือนกันครับ บอกเมืดหน่อยแลกข้ามกับพี่หมวดได้ไหมนะครับโอ้โหนี่ฮะ พี่เมืดบอกเข้ามาเลยนะฮะทักทายพี่ยาด้วยนะฮะ พี่เมืด ป๋าหมวดบอกว่าแลกข้ามก็เล่ามาหรอ ป๋าหมวด หมวดแต่แกง่ามไม่ละ เออตาหนวด <laughs> นี่
ดีเคปลาเมื่อวาน ให้ผมชวนผมไปดีเค
ใคร
ปลา ตอนนี้น่าจะอยู่ดีเค
เอออยู่ดีเค
ฮะ
อยู่ดีเค
ใช่ไหม
อืม
มันชวนไปเมื่อวาน พรุ่งนี้เขาบอกเข้ามาเลยดีเค
เข้าไปไม่ได้เตะอยู่ดีพี่เตะกับใครอ่ะ
ถ้าผมไปผมก็ต้องต้องสองสามสองอ่ะสองสองไม่มีใครสู้หรอก
สามสองก็เตะได้เองคู่กับพี่
โอ้ ลูกเสิร์ฟ ฟรียังรับไม่ได้หรอก
ใคร
ของลูกเสิร์ฟฟรีของพี่โก้เสิร์ฟดี
ทำไมจะรับไม่ได้
รับไม่ได้
พี่รับแล้ว
พี่รับได้เขาไม่ได้จี้พี่นะ จี้ผมอะ
ทักทายเจ้าแบ็คนะฮะเจ้าแบ็คบอกว่ามีเหลี่ยมไหมครับเจ้าแบ็คเข้ามานี่
ถ้าผมจะให้ต่อสามสองอย่างเดียว ตัวค่าเขาตัวเล็กๆเนี่ย
พี่เมื่อรับให้น้องกันไหมถ้าน้องกันเข้ามา มันมันอยู่กรุงเทพบักแบ็คเดียวนะ มันอยู่กรุงเทพบักแบ็คแบ็คแม่ไอ้แบ็คแม่ ที่มันเตะกับขุนโจร
แบ็ค
เออที่มันเตะขุนโจรเองรู้จักมันวะ
ที่อยู่ค่ายขุนโจรเหรอ
ไม่ใช่ที่มันเตะตรงข้างกับขุนโจรไว้ป่าทักทายน้องมะสุรินทร์ด้วยนะครับจากอิสราเอลนะฮะน้องมะฮะ ถ้าน้องแบ็คเข้ามานี่ ไปรับให้บอลาโอ้โหพี่ยาวทักทายพี่ยาวนะครับพี่ยาวเวทพี่ยาวเยอะแยะมากเลยครับพี่ยาวเข้ามาเลยนะครับเวทพี่ยาวพาทีมงานอมรชัยออกมาเลยครับเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเวทเจ้ากุมารนี่ก็มีเตะให้นะครับ มีเตะนะดีเคไปหลายคนไหมครับแอดดีเค ดีเคยังไม่มานะครับดีเคไม่มีฮะดีเค ยังไม่มีทีมงานดีเคเข้ามานะ เวทอยู่ไอ้อมรชัยนะครับเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยมเวทอยู่อมรชัยมาเตะนี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเหลี่ยมเยอะมากครับนักกีฬาสูสีกันเยอะมากเลยครับพี่ยาวพาเข้ามาเลยครับเวทอมรชัยเนี่ยได้เตะเลยเข้ามาได้เตะแน่นอนครับสองร้อยสามร้อยได้เตะแน่นอนเลยตอนนี้นะถ้าเข้ามาเลยนะ ได้เตะจริงๆพี่เข้ามาเลยครับพาทีมงานเข้ามาเลยครับ เพราะว่าถ้าพี่ยาวพี่ยาวมาไอ้เป้งอย่างเงี้ยพี่ยาวเป้ง ยาวเป้งอมรชัยอย่างเงี้ยก็ ยาวเป้งอมรชัยก็ถ้าไม่อยากเตะกับพี่มืดก็มีอีกหลายเหลี่ยมเขารับให้แน่นอนเนี่ยเนี่ยอย่างอย่างพ่อค้าพ่อค้าไอ เราอย่างเงี้ยหรือไอ้ท็อปน้อยอย่างเงี้ย หรือท็อปน้อยคู่กับแอดมินก็ได้อย่างเงี้ยหรืออีกหลายท่านนะมีอีกหลายท่านนะ ถ้าพี่ยาวเข้ามานะ ได้เตะนะครับ มามาจีบหน้าหน้างานได้ครับพี่ยาว ได้เตะแน่นอนครับ เจ้าแบ็กบอกว่าขอซิมกุมารหน่อยนะครับนี่ครับพี่ยาวครับบอกเจ้ากุมารมานะฮะเจ้าแบ็กเจ้าแบ็กจะขอชิมนะครับ ขอชิมกุมารหน่อยครับเจ้าแบ็กบอกครับ เจ้าแบ็กตอนนี้อยู่ในกรุงเทพนะครับอยู่ในเขตกรุงเทพของเรานะครับ เมื่อก่อนนี้เจ้าแบ็กก็ ซ้อมอยู่ ยาว ยาวต่อให้สองหนึ่งเลยโอ้ยพี่ยาวสดขนาดนั้นเลยเหรอครับ จะต่อให้สองหนึ่งพี่ยาวสดแต่ถ้าไปสนามหมู่บ้านพระรามสองนี่ ผมเชื่ออยู่นะครับว่าพี่ยาวสดมากนะ ขอราคาหน่อยครับขอราคามาคุยกันหน้างานครับมันบอกไม่ได้ครับเพราะว่ามัน มาตกลงกันหน้างานครับไม่ต้องขอราคานะครับพี่ยาวครับ มามาเลยครับพาทีมงานเข้ามาเลยครับ เขารับให้อยู่แล้วครับ อยู่สนามราชวิถีครับตอนนี้โอ้โหเจ้าแบ็คไปเตะกับทีมงานราชวิถีนะครับหรือไปซ้อมนะครับ นี่ครับอย่างพี่ยาวมาอย่างเงี้ยก็มีหลายเหลี่ยมนะครับเตะกับน้ำเมือดก็ได้หรือเตะกับ พี่อุ้ยก็ได้อย่างเงี้ย หรือเตะกับอีกหลายท่านนะครับที่นั่งอยู่นะเบียด มีครับมีให้เตะเยอะแยะครับ แต่เหลี่ยมน้องแบ็คเข้ามานี่ ถ้าสองสองนี่ มองว่า ตัวรับสองสองอย่างน้องแบ็ค มันก็อยู่ที่ตัวคุมน้องแบ็คว่าน้องแบ็คจะเอาใครมาคุมนะแต่เขามีให้ แน่นอนครับ แต่ก็มีให้ไม่เยอะพอส่งค่าน้ำมันอะไรประมาณนี้ฮะเติมน้ำมันจากราชวิถีมานี่ก็จะ ก็จะอยู่ที่ สองสามร้อยครับประมาณนั้นเลยฮะ แต่เขาจะเพิ่มให้ไม่เพิ่มนี่ก็อยู่ที่ว่าขานอกอีกครั้งหนึ่งครับถ้าเตะไปแล้วเกมมันเบียดกันสูสีกันนี่ขานอกมีแน่นอนครับ เหมือนเมื่อคืนครับเบียดเมื่อคืนที่พี่ตุ๋ยครับกับต้องอินครับ เตะไปเตะมาครับเกมมันสูสีครับพอเกมสูสีเสร็จขานอกมีครับขานอก ขานอกเสียบีครับจับขานอกครับเมื่อคืนครับ จัดไปสองพันครับเมื่อคืนครับเสียบีฮะ คอปบางพีกับ พี่มาวินครับ เกือบกลับมาไม่ได้นะนำสิบสองต่อเก้าครับ ฝั่งเจ้าสนามครับตีตื้นมาครับเป็นสิบ สิบเอ็ดต่อสิบสองครับ ขนาดคอปบางพีก็ยังกดดันครับเมื่อคืนครับ สองร้อยไม่ไปครับน้ำมันแพงนะครับพี่ยาวบอกนะครับ ก็มาเล่นมาอะไรก็ว่ากันไปครับพี่ยาวครับ นี่ครับ ปากเซครับปากเซครับสายยาปากเซครับอยากเจอแอดครับเข้ามาเลยครับถ้าอยากเจอแอดครับแอดตอนนี้นั่งบรรยายอยู่เอกชัยแปดสิบสามแยกหนึ่งนะครับ ดูครับดูครับ นี่ฮะพี่เมือดครับหรือน้ำเมือดนะครับตีหัวหยอดไม่ผ่านเจ้าดำนะครับเจ้าดำนี่ ไวมากฮะ จะเข้าไปกินเบียร์ครับจัดไปครับมาเลี้ยงพี่หน่อยครับช่วงนี้ตังพี่ จะรู้สึกว่าตังมันจะช็อตเหลือเกินครับช่วงนี้ครับน้องครับเห็นบอกเดินสาย ได้ตังบ่อยมากเลยเอามาเลี้ยงเบียร์พี่หน่อยนะฮะ นี่ฮะ อยู่กันหลายท่านนะครับนี่ก็เป็นเหลี่ยมซ้อมรอไปก่อนนะครับ เจ้าแค่ซอสนะครับผมนี่ลุกเป็นไฟนะ <laughs> น้องชายนะครับบอกว่าลุกเป็นไฟฮะเจ้าแบ็คครับนู่นครับป๋าพุทธก็นั่งอยู่นู่นนะเจ้าแบ็คนู่นนั่งเสื้อเหลืองๆกับพี่ตุ๋ยกับพี่อุ้ยนะนู่นนะสามคนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนี่ครับ หลากหลายท่านนะครับอยู่กันเยอะแยะฝั่งโน้นก็จะเป็น อ่า นมนมร้อยห้าสิบโลครับเจ้าต๋องครับหรือ หลักร้อยห้าสิบนะครับแลกข้ามได้ครับถ้า น้ำหนักเท่ากันนะฮะ แล้วก็เป็นพ่อค้านะครับ มาจีบเหลี่ยมหน้างานเลยครับมาตกลงกันที่หน้างานนะครับเพราะว่าแอดมินก็ได้แค่สื่อสารให้ดูนะครับว่านักกีฬาอยู่เวทไหนครับเตะได้หรือไม่ได้นะครับถ้าอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ครับในขนาดนี้ครับ เหลี่ยมนี้ไม่แข็งมากครับไม่มีแข็งครับ เตะ เตะเตะได้นะครับมาจีบกันที่หน้างานนะครับ เวทนี้ก็จะเป็นเวท อ่าสิบห้านาทีครับไม่แข็งมากครับฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าดำ แลกข้างกับเจ้าหมักปักปักเซครับฝั่งนี้เป็นเจ้าปักเซครับไม่ใส่รองเท้านะครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับมาดูครับเปิดหัวครับ เมื่อเรายกเข้าไปนี่ครับมี เหยียบเขียวหยอดด้วยครับจังหวะสามครับเอาตัวรอดได้ดีมากครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนี่ผมไปนะครับไม่รู้จักนักกีฬานะครับไปสนามอื่นนี่ครับไม่รู้เลยครับว่านักกีฬาอยู่ เวทไหนพอเตะกันได้หรือเปล่าอะไรนะครับแต่ทุกวันนี้ครับ แอดมินนะครับที่ว่าเคยไปสนามไหนนะครับแอดมินรู้นะครับว่านักกีฬาจะเตะได้ไม่ได้นะครับ จะสู้ได้หรือไม่ได้ครับแอดมินก็จะ สามารถรู้จากนักกีฬาได้นะครับว่าจะพอสู้กันได้ไหมอะไร อะไรประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนนี่แอดมินอยู่แค่ในสนามครับไม่กล้าออกไปไหนนะครับ ซ้อมก็ซ้อมอยู่แค่ในสนามนะวนๆเวียนๆอยู่แถวๆเขตข้างๆพระรามสองเรานะครับแล้วก็พอ เริ่มออกไป สนามต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสนาม ในละแวกพระรามสองเรานะครับ หรือสนามพุทธบูชาอย่างนี้หรือในเขตอื่นนะครับ แอดมินก็พอรู้นะครับพอรู้จากนักกีฬานะครับว่านักกีฬาท่านไหนเตะดีหรือเตะไม่ดีนะครับเล่นเวทไหนเวทไหนครับมันก็จะ รู้จักนักกีฬานะครับว่าเออคนนี้พอเตะได้นะคนนี้เตะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ บางคนก็ทักมาถามแอดมินนะครับว่า เวทนี้ครับเตะได้ไหมครับแอดมินก็เป็น เป็นคนที่ไม่โกหกนะครับก็คือบอกว่าเตะไม่ได้ครับเวทนี้เตะไม่ได้เวทนี้เตะได้ครับเพราะว่าแอดมินเป็นคนตรงๆนะครับ จะไม่โกหกครับ คือเป็นคนที่ชอบในกีฬาเซปักตะกร้ออยู่แล้วนะครับก็จะ ไม่อยากอ่านเหลี่ยมแบบเปิดเปิดเปิดสามเหี่ยวแทงอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันไม่น่าดูแล้วก็มันมันมันไม่น่าชมอะไรประมาณนะครับ
น้องนั้นที่เตะกับไอ้เต่านินจาใช่ไหม
ใคร ไม่รู้
อมรชัย ที่ต่อสามสอง
คนไหน ไม่ใช่
ใช่ ครับ
ไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้นั่นไอ้โจ ไอ้โจ
ที่ไอ้อะไรนะ
ยโส
แล้วก็มันจะมีแบบ บิวปะ
เออไอ้โจไอ้บิว
ทีมงานบิวอ่ะ
เออไอ้โจไอ้บิว
ไม่ใช่น้องเขา
ไม่ใช่
เตะเลยข้ามแบบนินจาเต่าเตะเลยข้ามไม่ได้หรอกอันนั้นเตะตายห่าหมด ดีนะซีแมนยกเอาตัวยกดีๆมา <laughs> นี่เตะตายเลยอ่ะตัวลิกเนาะเตะสูงสูง
ไอ้โจมันเตะดีนะ แต่มันเจ็บอยู่ทุกวันนี้มันเจ็บอยู่
แต่ดิมันจะสู้ ไอ้ธีรวัฒน์ได้ยังไงคนละคนละเวทเลยเตะมันระดับ
ไอ้เตยมัน เชื่อไหมเมื่อ
เตะหายหมดแล้วมัน
เมื่อก่อนนะ
อ้วนมาก็เตะหายหมด
เจ้าเตยนะเจ้าเตยเมื่อก่อนโอ้โหมันขึ้นมาตอนมันติดโรงเรียนนครปฐมนะมันไปเตะอยู่
ตอนนั้นมันเตะกับนั้น
มันเตะอยู่สนาม เอกสนามเอกชัยเก้าสิบเก้าทับสองใช่ป่ะติดติดโลตัสอ่ะพี่เจอมันครั้งแรกเลยเจ้าเตยน่ะ
มันเตะมันเตะ
โอ้เตะดีมาก
มันมันเตะแรกๆติดเยาวชนก็คือมันเตะไก่นั้น
ที่ว่าที่ว่ามันมัน
ไอ้บอล บอลบ้านมาขาม
ที่ว่าเจอเจอไอ้เตยอ่ะมันมาคู่กับอ่า ไอ้อะไรวะ ตัวยกอ่ะไอ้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 ฟอร์ม อืมคู่กับไอ้ฟอร์มเจอกันครั้งแรกเลย หลังจากปีนั้นมาแล้วทุกวันนี้โอ้มันเก่งขึ้นเยอะเหลือแต่ที่ว่า
เจอในตัวดิ เจอในมัน
มันจะติดทีมชาติไม่ติด